วันนี้จะลอง mission ใหม่นะครับ เดินจาก downtown แถว Humboldt กับดักลาสไปที่ Oak Bay High นะครับ ประมาณ 4 กิโลทำได้ เดินไปเรื่อยๆครับผม โอเค ที่น่าสนใจของดักลาสนะครับ แต่ว่าคราวนี้ยังไม่ได้มา ก็คือร้านอาหารโคล่านะครับ Breakfast and Lunch นะครับ นี่เป็น downtown ตรงนั้นเป็น Strathcona Hotel นี่ Victoria นะครับ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ 300 เมตร เลี้ยวขวาไป Fort Street แล้วก็เดินตรงยาวเลยครับ มีร้านขายยาตรงนี้นะครับ อันนี้ Strathcona Hotel เคยเจอเจ้าของเขานะครับ แต่ว่าไม่เคยมาอาศัยอยู่ที่นี่ ดักลาสกับโบรตัน มีร้านกาแฟ มีร้านเล็กๆ เพราะยังมีความเป็นเมืองเล็กอยู่มากนะครับ นะครับ Fort Street 700 เดี๋ยวเดินเลี้ยวขวาตรงขึ้นไปเรื่อยๆ หลายกิโลเหมือนกัน นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ผมดูไม่เก่งก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆ Tim Hortons อยู่ด้านขวา โอเค อันนี้ Fort Street Fort Street ตัดกับ Blanchard Fort Street ตัดกับ Blanchard นะครับ ต้องคลิปข้ามมี subway อยู่ด้านซ้าย Fort Street กับ Blanchard ทางเท้าก็เดินได้พอสมควรนะครับ มีร้านเล็กๆ ที่ขับรถก็เร็วไปไม่ได้ดู เดินต่อไปครับ จะให้ดูแต่แยกใหญ่ๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้าชอบนะครับ ตรงนี้เขาก็มีการก่อสร้างคงสร้างใหญ่ตึกใหญ่เลยแหละนะครับ เสียงรถปูนเป็นเมืองไทยเลย ดู Google Map เขาบอกประมาณ 4 กิโลเมตร ซึ่งผมอ้วน <laughs> ก็อยากเดินพอดี ก็เป็นความตั้งใจที่จะเดินนะครับ เพราะว่าลูกสาวเรียนอยู่ Oak Bay High School แล้วก็กำลังจะจบแล้ว ก็คงไม่ได้มาบ่อยอีกแล้วนะครับ นี่มีแกลเลอรี่นะฮะร้านอะไร สุขใจเหรอฮะ อ๋อ ร้านอาหารไทยนะฮะ ชื่อ สุขใจ ไทยรีสอร์ทสุขใจนะครับ จาก Fort มา Fort Street Blanchard นะครับ อยู่บน Fort Street ประมาณ 800 กว่า ตอนนี้ก็เป็น Fort Street ตัดกับ Quadra ตอนนั้นมีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ร้านหนึ่งอร่อยนะครับ ลูกสาวเคยพาไปทานร้านอยู่ตรงนู้น ตรงนี้มี J&M Asian Food Express นะครับ แล้วก็ร้านขนมอินเดีย นี่ก็เป็น Fort Street ตัดกับ Quadra นะครับ อากาศดีมากวันนี้ ประมาณ 22 กว่าๆแล้วล่ะ เดินข้าม ผมก็ตั้งใจถ่ายพื้นเลย ไม่ให้ติดหน้าคนอื่นเขานะครับ เป็นอันนี้ Office and Art บัสสาย 11 นะครับ ไปโรงเรียน และสาย 11 ไป Upland ที่เจฟเดวิสอยู่นะครับ Thai Food Near Me So we walking straight from Blanchard and Fort นะฮะ Turn right on Fort and continue to Oak Bay High School. If it is walkable, I walk because I have eaten too many calories. So it's a good way to burn my calories. <laughs> โอเคครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ Fort Street ไปทางนี้แล้วก็ Upland ก็ไปทางนี้เหมือนกัน ขึ้นเหนือไป อันนี้ก็เป็น Fort Street ตัดกับ Vancouver Street 1000 นะครับ อันนี้เป็นสำนักกฎหมาย Stevenson Doe and Company Lawyers นะครับ ตัดแวนคูเวอร์ ใช้ DJI Osmo Mobile Osmo Pocket Mobile 3 มันเล็กดี ไม่ intrusive กับคนอื่นนะครับ คลิปวิดีโอก็ทำได้แค่นี้คือเป็น DJI Osmo Mobile 3 มันก็จะไม่ไปรบกวนผู้อื่นมากนะครับ เราก็เป็นต่างชาติด้วย เราก็ไม่อยากให้เขาอึดอัดนะฮะ ก็เดิน Fort Street มาสักพักแล้วมันมีร้านเล็กๆน้อยๆ มีร้านไทย2ร้าน ร้านอินเดีย ร้านพิซซ่า ร้านซูชิ อากาศดีคนจะออกมาเดี๋ยวบ่ายนี้ คนเต็มรถเปิดประทุนเต็ม จักรยานเต็มนะครับ พูดถึงจักรยานก็มาเลย ยังไม่เปิดก็คือFort Street Cycle นะครับ Fort Street Cycle มีร้านวินเทจด้วยนะส่วนใหญ่ร้านที่นี่จะเปิดประมาณ 10:30 ถึง 11 โมง ประมาณ 5 โมง 6 โมงก็ปิดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นร้านฟิสิโอ ร้านแว่นตาโอเค Fort Street and Cook Street นะครับเมื่อกี้ผ่าน Quadra ผ่าน Vancouver ฮะจักรยานมอไซค์ outdoor คืออากาศดีมันน้อย เพราะฉะนั้นวันไหนอากาศดีฝนไม่ตกแดดออกนี่แหละนะฮะรถจะติด The Ten Spot อ๋อพวกร้านความสวยความงามนะฮะนั่งบัสก็ได้ 11 ก็ได้ 15 ก็ได้ 22 ไป Hillside 22A นะครับ ผมอยากเดินเดินดีกว่า เริ่มเป็นทางขึ้นฮิลแล้วนะครับ ขึ้นฮิลเดินต่อไป อันนี้ Linden Avenue นะ ตัดกับ Fourth Street ทางเดินก็ เดินได้นะครับ โอ้ หญ้าเขียว สดชื่นเลยนะฮะ อากาศดีต้องเดินครับ ตราบใดที่ยังเดินได้ก็เดินไป บัสเบอร์ 14กำลังมา เด็กที่นี่บัสถูกมากนะ ถูกมากๆนะครับ ยิ่งเป็น student visa ยิ่ง ถูกใหญ่ แทบ ใช้ได้ตลอดนะครับ บัสวิ่งถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนะ ครับ อากาศดีมากนะครับ ดีเลยแหละ ท้องฟ้า สดใส มลภาวะ ไม่มี นะครับ แดดออก ฝนไม่ตก อุณหภูมิประมาณ 20-25 องศาซีนะครับ ที่แคนาดานี่ใช้เซลเซียสกับ กิโลเมตรนะครับ นี่ก็อยู่เมืองหลวงของ จังหวัดบริติชโคลัมเบีย ชื่อ Victoria นะครับ เดินต่อไป โอ้ สวยจัง สวยจัง โอ้ดูต้นไม้ อะไรไม่รู้ แพงนะครับ <laughs> ไม่ได้ถูกๆนี่อย่างเงี้ย1 ล้านเหรียญ Canadian ขึ้นทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1225 Fourth Street นะครับ เป็นคอนโดอ่ะ ดีเลยนะครับ คอนโดที่นี่จะต้องมี patio นะครับ ระเบียงออกมา นี่ตัดกับ Fourth ตัดกับ Penn Tiru PL นี่น่าแปลว่า Park Lane นะครับ จริงๆตั้งใจเดินมาก็ จะได้พยายามเข้าใจนะ ว่า ลูกสาวคนโตเนี่ยเขา ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนี้อย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็เป็น Fourth กับ Moss แล้ว โอเค ตอนนี้อยู่ที่ Fourth Street ตัดกับ Moss Street ตรงนี้คือ Central Middle School อยู่ใน Greater Victoria School District นะครับ โบสถ์ Grace Lutheran Church Center Victoria School District แล้วก็ Fernwood Street เอา Fernwood Street นะครับ มีปั๊มเชลอยู่ตรงนี้ ซึ่งตัดกับ Jones Cross กับ Craig Darrot Road นะครับ โอ้โห ขึ้นไปเป็นเนินเลย เป็น community นิดหนึ่งนะฮะ ปั๊มเชล Yates Street นะครับ ตัดกับ Harrison Street เส้นนี้อันนี้น่าเป็น Yates Street สองอันนี้นะครับ Fourth Street ขึ้นไป เนี่ยครับเขาจะมี ทางสำหรับจักรยานให้ตลอดเลย สามารถขี่จักรยานได้อย่าง ปลอดภัยนะครับ แล้วก็เนี่ย priority เลยนะครับ คน จักรยาน ต่างๆคือ priority เลย Fourth Street ตัดกับ Stanley นะครับ Stanley กับ Fourth แล้วก็ Pemberton Road ข้างหน้านี้ Pemberton Road นี่ Stanley มีป้ายชัดเจน Strathcona นะครับ Center นี่ เดินมาเรื่อยๆ Fourth ตัดกับ Strathcona Center แล้วครับ Strathcona ครับ มี Kumon ด้วย มี Kumon ด้วย Subway นะฮะ ติดกับ Bell Street Belmont ครับ Belmont Avenue ครับ Kumon ฮะ ข้างหน้าเป็นปั๊มเอสโซแล้ว นี่ก็เป็น Pandora Avenue กับ Verinder Avenue นะครับ ผมว่าไม่แน่ใจต่างกันยังไงระหว่าง Street กับ Avenue อันนี้เป็น Fourth Street นะครับ ข้างหน้าก็เป็นปั๊มเอสโซ มีร้านซักแห้งตรงนี้นะครับ Dry Cleaner อันนี้เป็น Oak Bay Avenue นะครับ ถนนใหญ่หน่อยก็เป็น Avenue Oak Bay Avenue 1,600อันนี้บันทึกไว้หน่อยครับ อันนี้ไม่เคยมาครับ ก็ ผ่าน Oak Bay Avenue อันนี้เป็น Grocery นะฮะ ร้านแบบ local ของเขานะฮะ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ Urban Grocer นะครับ นี่ก็เป็น Shoppers Drug Mart นะฮะ ตรงนี้นะฮะ 1627 Fourth Street นี่ Shoppers Drug นี่ขายพวก ผลิตภัณฑ์ยานะครับ เดี๋ยวบ่ายนี้แหละครับ สัก 3 โมงกว่า 4 โมงจะมาแล้ว นะฮะ จักรยานนี่เขาขี่จักรยานกัน เป็น daily life เลยนะครับ แล้วก็รถเก๋งเปิดประทุน นะฮะ ต่างๆที่ outdoor activities เนี่ยนะครับ ก็จะเพียบ แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้ เข้าสู่หน้าร้อนละ summer 3 ทุ่มนะยังไม่มืดเลยนะฮะยังมี แสงอาทิตย์อยู่ ข้างหน้าเป็น Morrison Street นะครับ ตรงปั๊มเอสโซปั๊มนี้ผมเคยเอารถมาล้างรถเช่านะฮะ สกปรกมากเอามาล้างก็ ล้างแล้วก็ยังสกปรกพอสมควร <laughs> อย่าดราม่านะครับ เดินต่อ นี่ความสวยงามของ ถนนเขาครับ อันนี้ยอมรับนะฮะว่า เขาดูแลดี City Council เขาดูแลนี้ตัดกับ Fern Street นะครับ มาถึงตรงไหนแล้วก็ไม่รู้ อันนี้ Fourth and Fern นะฮะ แล้วก็ตัดกับ Belcher Avenue นะครับ เดินไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวก็ถึง Oak Bay High ด้านซ้ายเป็นโรงพยาบาลนะครับ อ่ะ เก็บให้หมดทุกถนนนะฮะ อันนี้เป็น Layton Road 1700 นะฮะ Layton Road อากาศกำลังดีเลย อีกา Chestnut Street ครับ อันนี้เป็นผับ Christie Carriage House Pub Victoria's Original Tap House ไม่เคยมานะครับ ก็เป็นพวกผับอ่ะ มีอาหารมีเบียร์ นั่งกินกัน มีความเป็นอังกฤษอยู่เยอะมาก ครับ คลิปนี้ก็ ใครเป็นคนไทยพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ ก็ ลองดูได้ ผมโฟกัสจากการเดินเป็น Street View เลยนะครับ จากทาง downtown แถวฮัมโบเนี่ย เดินขึ้นมาที่ Oak Bay High เขาบอกว่า Oak Bay High ปีนี้ เข้ายากหน่อย เพราะว่ามันมีกฎอะไรเปลี่ยนไม่รู้ที่ทำให้เขตอื่นเนี่ยสามารถ transfer มาที่ Oak Bay District ได้ นั่นก็จะมีนักเรียนเขตอื่นนะครับ ที่ transfer มาทำให้ seat ของ international student เนี่ย แทบจะไม่มีเลยสำหรับปีนี้ Fall 24 นะครับ อันนี้เป็น Coffee House นะครับ ที่ผมมานัดพบกับแอล หนแรกเลย แล้วก็ Ida Pharmacy Entrance เดินมาถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ แยกนี้ใหญ่นะครับ Richmond Avenue ตัดตรงโรงแรมโรงพยาบาล Royal Jubilee Hospital Richmond กับ Fort Street นะครับ ตรงนี้เป็นแยกใหญ่ก็ บันทึกไว้สักหน่อย แถวนี้เป็นเขตโรงพยาบาลครับ Royal Jubilee Hospital ตรงนี้ก็เป็น Jubilee Center แต่โรงพยาบาลที่นี่หมอที่นี่ไม่ได้ไปพบหรือว่ารักษา ง่ายๆเหมือนเมืองไทยนะครับ เมืองไทยเรามีทั้งโรงพยาบาลรัฐของรัฐของเอกชน ของรัฐก็คิวยาวหน่อยแต่ของ เอกชนจ่ายเงินเต็มๆก็ ไวแต่แพงขึ้นมา แต่ที่นี่เข้าใจว่าน่าจะเป็น 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของรัฐนะครับ คิวยาวมากเขาบอกอย่างนั้นนะครับ ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ เขาถกเถียงกันในสังคมนะที่ผมรับฟังมาว่า จะทำอย่างไรให้การรักษาของ คนแคนาดาเนี่ยเขา ดีขึ้นไวขึ้นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ Fort Street กับ Bank Street ละ Bank Street ข้างหลังนะครับ ตัดกับ Fort Street ตัดกับ Duchess Street แล้วครับ ข้างหลังนะครับ ตรงนี้มี White Spot Restaurant ร้านอาหารชื่อ White Spot Restaurant ครับ ต้องถ่ายด้านนี้เพราะว่าเดี๋ยวลมมันเข้าแล้วเสียงดังแล้วก็ Papa John's Pizza Pacificana แล้วก็ตัดกับ Davie Street นะครับ อันนี้มีร้านโทโกะซูชิ นะฮะ Pacificana แล้วก็ Papa John ตรง Davie Street ตรงข้ามกับ โรงพยาบาล Royal Jubilee อันนี้ Fort กับ Lee Avenue นะฮะเขาทำถนนอยู่ รถผ่านไม่ได้ต้องเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายออกไปนะครับ แต่ว่าคนเดินผ่านได้ครับ โอ้ นี่ ทำถนนอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น Save on Drug Tim Hortons แล้วนะครับ ใกล้ถึงแล้ว เดินมาเรื่อยๆนะ อ๋อไม่น่าเชื่อนะ โอ้โหเดินมาได้นะครับ จาก downtown นะแถว 760 Humboldt Street ที่ Marriott ผมก็เดินมาเรื่อยๆ อายุ 50 แล้ว ต้องค่อยๆเดินนะครับ ไม่งั้นเข่าจะพัง ค่อยๆไปเรื่อยๆกินอาหารทานน้ำเข้าห้องน้ำ ให้เรียบร้อยมี Starbucks Coffee ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็มี Bank Island Saving นะครับ ขออภัยที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่า ไมค์มันอยู่ตรงนี้นะครับ เดินมาเกือบถึง Oak Bay High School นะครับ โรงเรียนของ ที่ลูกสาวเขาเรียนแล้วนะครับ เก่งนะ อยู่มาได้2 ปี ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ เก่ง แล้วก็ มี host family ที่เขาเปิดรับ เข้าใจอาจจะไม่ได้ถูกกัน100%แต่ว่า ก็เกิน 80 85%ก็โอเคแล้วที่สำคัญเขาต้องเปิดรับ คนต่างชาติด้วยนะครับ ซึ่ง host Jeff and Jessa นี่ก็โอเค ต้องขอบคุณเขานะครับ นี่ตอนนี้อยู่ที่Foul Bay ละ Foul Bay อันนี้ถนนใหญ่บันทึกไว้หน่อย Foul Bay Road นะครับ นั้นบ้านไทยแล้วก็ Canada Trust TD A&W กำลังมาเปิด ข้างหลังนี้ก็เป็น Oak Bay Gate แล้วนะครับ เป็นถนน Foul Bay ฮะแล้วก็สิ้นสุด Fort Street นะครับ แล้วก็เข้า Cadboro Bay นะครับ Cadboro Bay Street Foul Bay Road นะครับ โอเค Cadboro แก้ไขแก้ไข
Okay,
Cadboro Bay ครับ Cadboro Bay Road นะครับ
I don't even
ขอโทษทีแก้ไขนะครับ
Someone said that, right?
ตรงนี้เป็น DQ Dairy Queen
Yeah, I think it was up by Wednesday.
Dairy Queen อยู่นี่นะครับ แต่ผมเคยมากิน ร้านนี้ DQ Dairy Queen
I'll check.
ใกล้ๆนะครับ Cadboro Road ครับ ร้านอาหารบ้านไทย แถวนี้เดี๋ยวใช้เวลา ให้เยอะหน่อยนะครับ ร้านอาหารบ้านไทยร้านนี้อร่อยนะฮะ อาหารบ้านไทยร้านอาหารบ้านไทยนะครับ ร้านนี้อร่อยร้านนี้อร่อย อยู่ใกล้กับ Oak Bay High เลย อยู่ตรง Oak Bay Gate นะครับ แล้วก็มีธนาคารชื่อ TD Canada Trust นะครับ มีTim Hortons อยู่ตรงนี้ อันนั้นลูกสาวเขาก็พามาทาน Tim Hortons อันนี้ Cadboro กับ B Street นะครับ แล้วก็อันนั้นถนนในหมู่บ้าน สาย 11 ถึงแล้วข้างหน้าก็ Oak Bay High นะครับ อันนี้ก็ แว่นตา Oak Bay Optometry อันนั้น Florence Drive นะ Street มั้งครับ นี่ฮะ ถึงละ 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 ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ ท่านผู้ชม YouTube รายการเอกพากินและเที่ยว Mission Complete ผมเดินสัก 4 กิโลนะ ไม่ได้มากนะ จาก downtown Victoria มาถึงโรงเรียน Oak Bay High School เรียบร้อยนะครับ เหนื่อยพอสมควรวันนี้ได้หลายร้อยแคลอรี่เลยอ่ะโอ้นี่อากาศดีนะฮะ นักเรียนเขาก็มานั่งกัน ถึงแล้ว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 นะครับผม ก็ iStudy Canada มาดูได้นะครับ เยี่ยม เยี่ยมนะครับ นี่ถนน Epsworth ที่ลูกสาวเขามาอยู่กับ Host Family นะครับ Epsworth Street นะครับผมถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ข้ามทางม้าลายตรงนี้ครับ อ้าว อยู่ดีๆก็เงียบกันไปหมด นี่ Oak Bay High ถึงเรียบร้อย